วันนี้พามาเที่ยวที่ร้านกันนะคะ ร้านเราเป็นร้านขายผ้าพื้นเมืองศรีสัชนาลัย ผ้าทอมือทุกชนิดค่ะ เป็นร้านไม่ใหญ่นะคะ เป็นอาคารพาณิชย์เล็กๆ ติดถนนค่ะ ร้านเราขายผ้าหมักโคลนขายผ้าทุกชนิดเลยนะคะ แวะมาดูกันได้ค่ะ ราคามีหลากหลาย มีทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมไหล่หมักโคลน ผ้าชิ้นผ้าชุด แม้กระทั่งเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ เสื้อสตรีที่เป็น ผ้าฝ้ายทอมือ เป็นผ้าหมักโคลนก็มีนะคะ มีหลากหลายให้เลือก แวะมาชมกันได้ ร้านเราอยู่อำเภอศรีสัชนาลัย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ